อะไรอีกดีมอนช่วยคิดหน่อยดิ
อะไรนะฮะ ซ้อมจีบ
ซ้อมจีบงั้นจะต้องไปดูที่โอซาก้าแล้วแหละนั่นแหละ
อะไรอย่างนี้ต้องซ้อมกันด้วยเหรอครับ สมมติอ่ะสมมติเจอคนน่ารัก แล้วอยากเดินมาจีบ จะจีบยังไง อยากรู้เอ้ยฟังปะเนี่ย
เอาไม่ได้ฟังขอโทษครับ
สมมติเจอคนน่ารัก
อ่าฮะ
เราอยากจีบอยากทำความรู้จักจะทำยังไงอ่ะสมมติพี่เป็นคนนั้น เร็ว
อ่า <laughs> ก็แค่เดินเข้าไปขอเขาดีๆอาจจะแบบมองตาเขาเล็กน้อย ต้อง eye contact กัน ใช่ไหม
ครับ แล้วทำไงต่ออะแค่มองตามมันก็
เราก็ต้องเข้าไปพูดคุยกับเขาแบบเฮ้ย คุณแบบ อยู่มออะไรนู่นนี่นั่น
ไหนอันนี้สถานการณ์จริงสถานการณ์จริง
เอ้ย
and action
อ่า คุณครับ
ครับ
ผม อยากจะถามคุณว่า มีไอจีไหมครับ
อ๋อมีครับ
งั้นผมขอหน่อยผมจะ เอาไปถามแม่
อ๋อ
ว่าคนนี้จีบได้เปล่า
โอ้ จริงป่ะฮะ
ฮะ
ให้เลยให้หมดเลย
ให้อะไร
อยากได้อะไรอ่ะ
ถ้าไม่ใช่เงินไม่เอานะ พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น ไม่ร้อนเดี๋ยวไม่มีตังค์บินไปโอซาก้า
โอ้